ฮัลโหลเชอรี่พาเที่ยวนะคะ ตอนนี้เชอรี่อยู่ที่สุไหงโกลก นะ ตอนนี้ก็เลยจะพามาไหว้นะไหว้ศาลเจ้า ซึ่งดังที่สุดที่สุไหงโกลกใครมาก็ต้องมา ที่นี่อ่ะไปดูกันค่ะ ชื่อศาลเจ้าแม่โต๊ะโม๊ะสุไหงโกลกนะคะ อยู่ติดกับโรงแรมมารีน่า โรงแรมมารีน่านี่ดังนะคนเยอะอ่ะ เป็นโรงแรมเก่าแก่แต่ว่าคนเยอะมาก ตรงนี้นะพอเดินเข้าไป เข้ามาแล้วเนี่ย มีศาลเจ้าอยู่ข้างหน้า เห็นไหม มีศาลเจ้าแม่ โต๊ะมก ใช่ไหม อยู่ข้างหน้า ข้างๆนะก็มีข้าวเช้านะคะ ถ้าใครแบบ นอนโรงแรมนี้หรือมาไหว้ยังไม่ต้องกลัวนะ มีของกิน นี่นะคะ เจ้าแม่โต๊ะโม๊ะสุไหงโกลก เขาเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้านะ ถึง 1 ทุ่ม เข้ามาเสร็จ จำหน่ายธูปเทียนน้ำมันประทัด อันนี้คือประตู เราจะต้องเริ่มจาก
นายเป็นนายกอันนี้เป็นชุดหนึ่ง80
ธูปเทียน
บาทมันจะมีธูปมีกระดาษมีน้ำมัน
ค่ะ อ๋อค่ะ
80 บาท แล้วก็ไปไหว้ข้างใน
ค่ะ
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่บอกว่าจุดนี้เท่าไหร่ปักขีดอะไรบ้างเนี่ยฮะ
งั้นเดี๋ยว ได้ค่ะ
แล้วก็มาขอพรตรงนี้
ค่ะ
ได้เลยครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
มา เราก็เริ่มต้นจากการ ซื้อธูปเทียน เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มา ธูปเทียนนะคะ ชุดละ50 บาท มีน้ำมัน เอาล่ะ มีประทัดเห็นนะ งั้นเริ่มต้นจากซื้อธูปเทียนก่อน ได้แล้วนะธูปเทียนมาอยู่ในมือแล้ว เข้าไปไหว้กัน เข้าทางไหนล่ะ เข้าประตูนี้ ขอบคุณค่ะ มีคนมาช่วยแล้ว <laughs> มาไหว้ที่นี่นะ จะมีเจ้าหน้าที่ช่วยนะคะ สอนว่าเราไหว้ยังไง นี่เจ้าแม่โต๊ะโม๊ะ ตัวนี้มันเป็นซี่ซี่ ค่ะ เดี๋ยวเชอรี่ไปทำพิธีแล้วนะ ออกมาปักข้างนอกก่อน3 ดอก ตรงไหนล่ะ นี่ไงจุดที่1 3 ดอก อธิษฐานกัน3 ดอก เหลือ2 ดอก2 ดอกไว้ที่ไหน ตรงนี้ค่ะจุดที่2จุดที่2เรียบร้อย กระถางใหญ่ ค่ะอธิษฐานได้เลยนะคะ3 ดอก มาจุดที่3นี่เจ้าแม่นะคะ เชอรี่อธิษฐานกันนะ ลำดับถัดไป ธูปทั้งหมดนี้ไหว้ทั้งศาลนะคะ เราจุดธูปไหว้ทุกองค์เรียบร้อย กระดาษนี้หนูต้องทำ เผาข้างนอก ขอบคุณค่ะ อะไรนะ
ขอให้รวยๆสุขภาพ
ขอบคุณค่ะ ที่นี่เขามาแบบขอพรเรื่องอะไรกันเหรอคะ
บางทีก็ขายที่ดินเกี่ยวกับการงานมั่งอะไรเลื่อนตำแหน่ง
อ๋อ
แล้วก็โชคลาภ
ค่ะ
สำหรับคนนอกต้องโชคลาภคนในขอไม่เคยได้เลย ได้แต่คนนอก
แต่คนนอกก็ได้โชคได้ลาภขออะไรกัน
ได้ครับ ครับ ช่วยพนักงานอย่างเดียวไม่ต้องขอ ใครขอก็ไม่เคยสำเร็จสักคน
อ๋อค่ะ
นี่เรื่องจริงครับ
ค่ะใครมาที่สุไหงโกลกก็ต้องมาที่นี่
ที่นี่ฮะเพราะงานที่เพิ่งผ่านมาเมื่อวันที่1
ค่ะ
ตอนงานประจำปีเขา เพิ่งเสร็จ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
แล้วหลังจากทำทุกอย่างเสร็จจุดสุดท้ายคือจุดนี้ มายืนขอพรนะคะก็จะได้เห็นองค์พระแม่ อยู่ข้างในนะคือเราจะมาตรงนี้เป็นจุดสุดท้าย ยังไงเชิญทุกคนมาสุไหงโกลกมาไหว้พระแม่โต๊ะโม๊ะนะคะ